สนามบอลสิงคโปร์นั่นโก้จริงๆ ฝนตกแต่ก็ยังดูบอลได้แบบไม่เปียก
ฝนตกแล้วไม่เปียก
มารีวิวสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ให้ดูกันค่ะ
ว้าว สวยมากข้างบนเพิ่งเห็น โอ้ยสนามแบบสุดอะ
ทริปนี้เราเข้าสนามรวม 3 ครั้งเลยนะคะ วันซ้อมนัดเจอเลสเตอร์ แล้วก็นัดบาเยิร์น เริ่มต้นจากการเดินทาง ระบบขนส่งสาธารณะที่ผ่านสนามเนี่ยมีครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่ารถไฟใต้ดิน รถส่วนตัวก็เอามาได้นะคะ ที่จอดรถเพียบ มาชมเกมวันนี้เราเดินทางโดยรถไฟฟ้าค่ะ นี่ออกมาก็เจอเลยนะคะ เป็นลานกิจกรรมด้านข้างสนาม
คนเราถึงที่สนามแล้วนะคะ วันนี้เป็นแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลที่จะเจอกับ บาเยิร์นมิวนิกค่ะ วันนี้คนเยอะกว่านะที่เจอเลสเตอร์เอามากๆเลย บรรยากาศด้านหน้าสนามสิงคโปร์อินเตอร์เนชั่นแนล หน้าสนามค่ะทุกคนก็มีการตรวจเช็คก่อนนะคะ Security ก่อนที่จะเข้าสนามเนาะ โอ้แฟนบาเยิร์นก็ได้อยู่ แฟนบาเยิร์นนะคะ ตอนนี้คึกคักกันน่าดูเลย ไหนไหนเราอ่ะโอ้โห อยู่ไทยไม่เคยเจอกันนะคะพบปะแฟนคลับนะคะ คือแบบอยู่ไทยก็ไม่เห็นมีคนมาถ่ายขนาดนี้นะ อยู่สิงคโปร์คือแบบว่า <laughs> มีแต่คนรู้จัก เดี๋ยวพบปะแฟนคลับกันอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาของมา ตรวจกระเป๋า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปสแกนตั๋วกัน เอ๊ค่าตั๋ว
ปะเข้าสนามกันนาวปิ้นตั๋วมาเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็สแกนเข้าได้เลย เข้ามาในสนามก็คือแบบเย็นฉ่ำมากทุกคน สนามบอลติดแอร์ ผ่านประตูเข้ามาแล้วเราก็สามารถเดินได้รอบสนามเลยค่ะ
บรรยากาศในสนาม
ภายในสนามมีอาหารเครื่องดื่ม
และก็เบียร์ขายด้วยนะคะ
มันดีตรงนี้ และจุดจำหน่ายก็มีรอบสนามเลย
ห้องน้ำหญิงนะคะ โอ้โห เยอะแยะ เยอะเพียงพอมาก ดูสิ
สำหรับอาหารเครื่องดื่มก็เอาลงไปกินตรงที่นั่งได้เลย เกมวันนี้เราได้นั่งโซนติดอุโมงค์นะคะ ชั้นล่างๆเลย ตอนเกมเนี่ยบอกได้เลยคึกคักกันน่าดู มีเสียงเพลงเปิดให้ตลอดเลย แล้วก็มีดีเจมาเปิดแผ่นให้แดนซ์กันด้วยค่ะ
เบลลิงแฮม กักโป
ก่อนเกมก็เปิดเพลง You Will Never Walk Alone ด้วยค่ะ สรุปวันนี้ได้เฮกัน 7 ลูก บาเยิร์นมิวนิกชนะลิเวอร์พูล 4-3 ผลบอลไม่เป็นใจแต่มีผู้ชายมาคอยเยียวยาหัวใจก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
Know what we have to do. We know what you want us to do. You know we will give our absolute everything to play the best season we can play. Thank you again. You are amazing. We love you.
I love you. We love you, Bayern.
ไปโยกโยก ว้าว สวยมากข้างบนเพิ่งเห็น สวยไหมทุกคน โอ้ยสนามแบบสุดอะ
จบแล้วก็คือระบายคนออกได้ดีมากๆเลยครั้งนี้มาดูที่สนาม
คือ
3 รอบเลยนะคะ รู้สึกประทับใจมาก ไม่มีอะไรให้ตะขิดตะขวงใจเลยอะค่ะ คือระบบการจัดการบ้านเขามันดีจริงๆทำให้เราอยากมาดูในทุกๆนัดเลย ถ้าบ้านเราจัดการให้ได้สักครึ่งหนึ่งของที่นี่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลย คือถามกันมาเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นาวก่อนนะ